สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ มี มีเวลาว่างๆย่าง เลาะ กระต่าย กระต่ายน้อย
นี่น่ารักมาก อุ้ยสีดำนี่น่ารัก
สองร้อยห้าสิบ
ไอ้สองร้อยห้าสิบ บ่ได้ย้านหยังเดะ ย้านเลี้ยงมันแล้วมัน ป่วยหยังสงสารมันแต่คนป่วยยังบ่มีเวลาไปหาหมออยู่
เอาแต่ของมันคุ้มแม่นบ่
แม่น อยากเลี้ยงก็อยากเลี้ยง ใช่กระต่ายสองร้อยห้าสิบ เจ๊พลอย กระต่ายสองร้อยห้า
แม่น
แม่ข่อยไปอ้อมกินได้แล้วก็ใต้อะ
แซ่บเดะ โอ้ แนวกินหลายคัก
ไคแน่แล้วมื้อนี้กินเต็มแล้วค่ะ
เป็นอิหยัง
มันเป็นเล็บขบแหมไปหาหมอให้
คือบ่คุยมันคืน บ่เฮ็ดจั่งใด
ฮะ แม่น หมอฉีดยาชาแล้วก็งัดเลยค่ะ เฮ็ดขาดค่ะ
เอาติ เลือดบ่
ที่สุด
อู้
อิหยัง เป็นหยัง
ดีแต่เขาฉีดยาชาได้หลายบ่ร้านนั้น
เล็บ ใส่
ร้านพ่อค้ารอนั้น
เอื้อยเอื้อยเป็นอันนั้นแหมเขาเอิ้นหยังเกาะ
เล็บ
ถ้าใส่โดนโดนรองเท้าเล็บก็ขบคือกันเดะ
นั่นแหล้ว มาใส่แล้วมันหัดไปเรื่อยเรื่อยแหม แล้วเราตัดเล็บบ่อันค่อยอันนั้นปานใด
แม่นอยู่ดอก
ใส่ลำไยหลายกว่านั้นแหม
เป็นได้บ่เจ็บบ่ล่ะบัดนี้
หือ
ได้อยู่มันเซาเจ็บแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บเดะทางนี้ ทางพู้นได้หลายอยู่บ่ พ่อค้ารอรอน่ะแหม
เอาติ จั่งใดนี่บ่
ผู้ใดวะ
ร้านนี้แหละ
โอ้ยแนมพ่อค้าลอยห่ามึงเอ้ย
ฮะ
เอ้า ซื้อร้านใดนี่
พ่อค้าที่เขาเจ้าขายน้ำนี่แหมมันว่าพ่อค้าหล่อ
อ๋อ ติอ๋อ
เออเนาะ เราอย่าได้เกิดมาเราบ่มี
เกิบผู้ใดอีก
เป็นเกิบแม่แก้มเลาให้มาเด้อ น้ำเดียวเลย เสด็จพี่พวกพอลูกเป็นมาค่ะ
อันนี้ตะกะไต
จะมาถือไปนะถือไปเปิดมา
นี่นี่หมาหุ่นยนต์เอาหมาหุ่นยนต์
เฮ้ยบอสงสารนะ
ได้ยังกิน
เหมือนกัน
เอาอีกแล้ว เมื่อยเด้
เนาะใครว่างเสร็จแล้วอี
บ่ได้ออกง่ายดอกคันให้เขานี่ ความสุขของนาง จักย่างไปพุ่นนี่เด้เด้ โอ้มื้อนี้คือเดินทางไกลเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
จังหวะ
ถ้าขึ้นทางด่วนก็สองร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบ
ค่าทางด่วน
บ่อันสุดท้ายขึ้นนะครับบ่ขึ้นกับสามร้อยห้าสิบ
เอาติ
แมนเขาบ่ขึ้นเท่ากับไปนี่นะออกไปนี่กับ ไป เอาเส้นนครนายกอ่ะ
อ๋อ
นครนายกออกสระเอเส้นนครนายกเขาสระบุรี
ขึ้นทางด่วนติมันจังไกล
แมนเขาออก
ย่นสาม
ฉะเชิงเทรา
จนเป็นแปดสิบกิโลอ่ะ
แมน
อยากกินยังบ่นี่ ไปยังยัง
โดนัทไปแล้ว รางวัลนะ
ข้างหลังเป็นอย่างอ่ะเนี่ยบ่เห็น
เสื้อผ้า ความสุข ความสุขของกะทิ เวลาผู้หญิงมักมักมาอั่นเที่ยวงานจั่งซี้เนาะ เขาสิมักย่างเบิ่งหม้องนั้นหม้องนี้มันเป็นความสุขส่วนตัวของผู้หญิงเด้พี่น้อง เอาลิขสิทธิ์บ่พี่น้องเอาลิขสิทธิ์บ่ไปหนีหนีอย่าอย่าบอก
วันนี้เดี๋ยวมันไม่มีหมองไปดอก หันย่างเลยไหมกลับหาลังหันใกล้ๆ
เออ
ตอนมาเดี๋ยวตื่นเต้นแม่ค่ะกันได้
มีแต่เพลงลิขสิทธิ์สุดยอดมากช่วงนี้ ขออภัยหลายครับ แต่พี่น้องครับ โอ้แล่นๆไม่ไหวแล้ว โอ้
ได้อย่างน้อยหั่นน่ะ
ป๊าดโธ่ถือกะคุมาเที่ยว
คือเลิศแท้
แต่งตัวคือจั่งอั่นเพิ่นสิไปวัดแหม อันนั้นนะ อั่น
น้ำมา คนเท้าขาว
คือบ่ซื้อ
ร้อยเก้าเก้าหนึ่ง
ใช่ไป
แหม ไปซื้อแหมของเจ้าของแหม
อันนี้มันบางแล้วเหยียบได้กระทะลุ
อืม
น้ำค่าอยู่นี่
แล้ว มีรถปะ ใช่ไป
บ่ ใช้ทันได้คุ้มอยู่ อ้า คู่นี้คือคู่ใหญ่ดีแท้วะ ครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับพ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ